เห็นผมก็พอแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
เอาเลยครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกสิพาพี่ๆน้องๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมาหาบ่าวแขกครับมื้อนี้ นี่ครับบ่าวแขก ก็เฮ็ดงานอยู่สวนอินทผลัมเนาะบ่าวแขกพันเนียงนี่บ่าวแขกนี่
นี่ไซดี้
ไซดีครับเพิ่นก็ได้เขย่านะครับสิพามารับชมวิธีการเขย่านะครับ พันธุ์ไซดีนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอีกบาง
ไอ้เคียงสั้น
อาจจะเอิ้นบ่คือกันเนาะแต่ละพันธุ์เนาะแต่ละทางเนาะ
ไซดี้
ครับก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมวิธีการเก็บหมากอินทผลัมนะครับพันธุ์ไซดีนะครับ ก็ที่ผมมาเที่ยวที่แล้วกับบ่ทันนะครับเพิ่นเลิกงานก่อนนะครับ เที่ยวนี้พอดีกับมาทันนะครับก็ไป รับชมกันเลยนะครับขั้นตอนการที่ว่าเก็บอินทผลัมนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ เดี๋ยวก็สิพาพี่ๆน้องๆนะครับไปรับชมวิธีการ เขย่านะครับบ่าวแขกว่างใดไปเฮ็ดใส่ก่อนขั้นตอนแรก
ขึ้นตัดแทงลงมาก่อนครับ
เอาตัดแสงก่อนนะครับนี่ครับ
ขึ้นตัดก็หมดละตัดสิงหมดละ
บ่าวแขกเพิ่นสิพาไปตัดแสงนะครับ
แต่ก่อนมันจะตัดสองคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้
ครับอ๋
บินเดียวคนบ่พอ
อคนบ่พอนะครับปกติเฮ็ด
เฮ็ดบินเดียว
จะเฮ็ด6 คนแม่นบ่
ตัดคู่ ตัดคู่ ขึ้นคู่
อ๋อขึ้นครู
บน สั่นคู่แล้วก็อยู่ล่างคู่
ครับโอ้ขึ้นจังไดเนาะนี่เคสเนี่ยขึ้นจังไดเนาะนี่
มาเลยนี่ขึ้นข้างหน้านี่ต่ำ
ขึ้นทางหน้าเลยติ
ประตูมันอยู่ฝั่งนู้นประตูมันอยู่ฝั่งนู้น
ประตู เดี๋ยวมุดเข้าก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับมันกว้างอยู่นะครับเดี๋ยวมุดเข้า
ขึ้นไปก็ได้
ครับสวัสดีครับผมหัวหน้าสิงห์ครับผม
ครับ
ครับมื้อนี้ก็
ตัดมาอีกคือเก่าล่ะมื้อนี้
มากับเคนนะครับมาตัดหมากนะครับไซดีนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเพิ่นว่าขึ้นไปเลยนะครับเบิ่งขั้นตอนบ่าวแขกบ่ขึ้นบ่ครับนี่ นี่ครับคือเพิ่นตัดมาแล้วนะครับตัด
ขึ้นไปบ่ทัน ติดมีดก่อน
คือเพิ่นตัดมาแล้วนะครับนี่ โอ้งามๆเลยครับโอ้เสียงหนึงมันเป็นหน่อยๆนะ ปาดโธ่ พี่น้องมึงครับ แต่มันหน่วยบ่ใหญ่นะครับแต่ว่ามีแต่แสงใหญ่ๆนะครับ อาจจะเสียงดังจังหน่อยนะครับอยู่ทั้งรถนะครับตอนนี้ คือว่าเพิ่นยังคันได้เขย่านะครับเพิ่นจะตัดลงมาพร้อมถุงเลยนะครับก็จะห่อนะครับ นี่ครับหลายครับหลายไปหัวหน้าสิงห์บัน
ย่างขามไปโดน
โอ้ให้ไปฟังพุ่นนั่นหัวหน้าสิงห์ครับ
เออ อย่าไปรอด
ครับผมก็สิประมาณนี้นะครับ ครับ นี่ครับงามๆเลยครับงามๆเลย เดี๋ยวพาพี่พน้องขึ้นไปชมแบบใกล้ๆเลยนะครับนี่ครับหัวหน้าสิงห์ ขับมือเดียวครับขับไม่ยากครับนี่ นี่ครับก็คือบังคับเค้นนะครับขึ้น นี่นะครับ ขึ้นมาต้นสูงนะครับโอ้ หลายครับหลาย นี่ใต้แสงดกๆนะครับแต่แสงดกๆใหญ่ๆเลยครับนี่
ครับเอาเกม
นะครับ ก็คือว่าหน่วยก็สิบ่ใหญ่ปานใดนะครับบ่คือหมาจุนนะครับนี่ครับ อาจจะย้อนแสงเนี่ยครับ นี่ครับคือว่าเพิ่นก็จะห่อถุงไว้คือว่ากันนกนะครับนี่ ครับ ห่อถุงไว้กันนกกัน นกหรือว่ากันหนีมาเฮ็ดนะครับนี่วิธีการตัดโอ้อาจจะบ่เห็นคนบันไดนะครับ เดี๋ยวหัวหน้าสิงห์บ่เห็นบ่ทันครับ นี่ครับเอาเลยครับโอ้ง่ายเลยครับมีดกับคมแห้งครับโอ้เพิ่นใส่ตัวนี้มัดไว้นะครับ นี่ครับคือว่าตัดเลยอาจจะบ่ทันนะครับคือว่าเพิ่นก็ฟ้าวนะครับเฮ็ดงานของเพิ่นนะ นี่ครับ อาจจะบ่ทันมันไหนนะครับนะ
ตัดต้องตัดเที่ยเดียวให้ขาดเลยมันจังบ่หนัก
นี่ครับเพิ่นว่าตัดนี่ตัดเชือกเดียวให้ขาดไปเลยครับบ่หนักนะอาจจะเร็วนะครับเดี๋ยวผมถอยกันได้หัวหน้าสิงห์ เดี๋ยวถึงลูกหลงบ่เป็นหยังดอก นี่ครับ ก็คือว่าเขาเลยนะครับมีดเพิ่น อ๋อทางนี้เพิ่นจะเฮ็ดง่ายเนาะครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคือพวกผมนะครับนี่ ครับ ก็คือว่าตัดขาดตัดขาดเลยนะครับ แข้งหนึ่งประมาณจักโลหัวหน้าสิงห์
โอ้ยสิบ่
โอ้หลายครับหลาย
ซ้ำจิกน้ำบ้านเฮาพุ่นแหละ
หนักเติบอยู่ที่เพิ่นว่านี่ครับเดี๋ยวอย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวตัดเด้อผมเบิ่งเนี่ย อ๋อบ่เป็นหยังครับตัดเลยครับตัวนี้ตัดลงเลยครับ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนตัวนี้ นี่ครับจะฟ้าวตัดเด้อแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึงนะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ คือว่าอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดแบบว่าลงทุนจังหน่อยนะครับก็ใส่เทเบิลไซส์นะครับนี่ครับ บ่ได้ใส่เสือกรัดนะครับใส่เทเบิลไซส์นะครับนี่ครับก็คือว่าตัดเทเบิลไซส์เอาตัดเลยหัวหน้าสิงห์มาเนี่ย นี่ครับก็ตัดแล้วก็ตัดแทงลงเลยนะครับกับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับก็ขยับนะครับแต่มันก็ขยับรถขึ้นนะครับ นี่ครับวิธีการเก็บของพันธุ์ไซดีนะครับ คือว่าตัดให้ขาดเลยนะครับมีดคมกิ๊บเลยครับมีดครับนี่ครับ โอ้ต้นหนึ่งนี่ก็เกือบ20แสงเนาะ หลายครับหลายแต่ละต้นนะ เบิดแล้วบ่ครับหัวหน้าสิงห์ นี่ครับอาจจะบ่เห็นนะครับอาจจะบังจักหน่อยทางนั้น เบิดแล้วครับบาดนี้เพิ่นก็สิ คือว่าตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเพิ่นก็จะพาไปอันนี้จักต้นครับ2ต้นเนาะนี่เนาะ
สองต้น
ครับ2ต้นก็ประมาณนี้ครับไปเลยครับผม
ข้างหลังข้างหลังขอบเขต
ครับผม โอ้นี่ครับก็คือว่าบังคับก็อยู่นี่นะครับ บ่มีพวงมาลัยนะครับรถนี่นะครับรถเข็นนะครับ คือว่าเอาไว้สำหรับขึ้นต้นสูงนะครับ นี่ครับก็บ่มีพวงมาลัยนะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้เลยนะครับรถเพิ่นนะครับ นี่ครับ ก็คือว่าเป็น6ล้อเป็นรถ6ล้อนะครับ นี่ครับ โอ้ผมว่ายกโอ้เอาอีกต้นหนึ่งบ่
อีกต้นนึง
เพิ่นว่าเอาอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ครับสูงนะครับว่ามันต่ำๆนะครับแต่ละต้นนะครับนี่ ครับ ใหญ่ครับใหญ่มีแต่แสงใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ครับ นี่ครับก็คือว่าจะเอา3ต้นเนาะเอาให้เต็มเค้นไปเลย ค่อยบ่เสียเที่ยวเพิ่นว่าโอ้นี่ก็มีนกมีหยังมาจ่อแหน่จักหน่อยอยู่นะครับนี่ ครับคือว่าถุงขาดนะครับ โอ้ถุงขาดก็มีคือกันนะครับ นี่ครับ ก็เพิ่นก็สิใส่ประมาณนี้เลยนะครับใส่ที่มันทรายนะครับ รัดไปเลยนะครับก็เฮ็ดง่ายนะครับก็คือว่าเร็วนะเฮ็ดเร็วนี่ครับ คือว่าเพิ่นบ่ได้ใส่นี่นะครับ บ่ได้ใส่เสือกมัดคือพวกผมนะครับจะเร็วนะครับนี่ครับ ก็คือว่าตัดให้ขาดไปเลยนะครับเทียเดียวเทียเดียวขาดไปเลย ครับกับประมาณนี้เพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็จะลงไว้ในนี้นะครับนี่ เดี๋ยวค่อยจะเอาไปเขย่าอีกเทื่อนึงนะครับก็จะมีแผนกรอเขย่าตารางนะครับ สูงนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศนะครับบ่แม่นว่าบ่สูงนะครับ ต้นที่ตัดมาเมื่อกี้นะครับนี่ครับ ก็คือว่าใส่รถเครนขึ้นนะครับ นี่ครับเพิ่นตัดแล้วก็สิประมาณนั้นเลยนะครับ ต้นนี้ผมว่าโอ้สูงแฮงครับต้นนี้ประมาณเกือบ10 เมตรได้อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับความสูงนะครับจากพื้นนะครับนี่ประมาณ10 เมตรเลยนะครับ ครับอันนี้ก็คือว่าให้หัวหน้าสิงห์เพิ่นยกรถขึ้นให้นะครับนี่ครับ ให้สูงเลยนะครับก็คือว่า สูงได้จักเมตรเนี่ยหัวหน้าสิงห์เนี่ย
3 เมตร
สุดยกสุดบ่นี่
ว่าท่านได้สุด
อ๋อบ่สุดครับก็สิยกขึ้นประมาณ10กว่าเมตรนะครับ12 เมตรนี่พาพี่ๆน้องๆนะครับมารับชมบรรยากาศภาพมุมสูงกันนะครับสักรอบนึง นะครับในสวนอินทผลัมนะครับบรรยากาศในภาพมุมสูงนะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวนอินทผลัมเบิดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องไปชมวิธีการเขย่านะครับ นี่ครับ ไปนี่ก็จะเป็นในเบงซันเนาะ นี่ครับ
ในเมือง
ในเมืองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเมืองนะครับ
เป็นอำเภอเป็นอำเภอ
เบงซันเป็นอำเภอใกล้บ้านเฮานะครับ ก็จะเป็นอำเภอนะครับ ตัวนี้ครับ คือว่าสวนของเพิ่นนี่ติดในเมืองนะครับสวนคิบูตเพิ่นนะครับ ก็พาพี่ๆน้องๆนะครับ มารับชมบรรยากาศนะครับ ภาพมุมสูงจักหน่อยนะครับ เมื่อกี้อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็งามๆนะครับสวนอินทผลัมนะครับ ครับผมกับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปรับชมวิธีการ คือว่าเพิ่นเขย่าเลยนะครับครับติดตามรับชมเลยนะครับหัวหน้า
ถือไว้ตรงนี้
โอ้ครับเบิ่งครับนี่คือว่าหัวหน้าสิงห์มันถอดให้เบิ่งนะครับนี่ถอดออกจากถุงนะครับ ก็อาจจะไก่แหนงหน่อยนะครับงามครับงามนี่ครับ
โอ้จะเอาโดนไหล
โอ้ ดกครับดกเอาเลยครับเอาเลยเมื่อยแล้วมาเอาใส่ถุงไว้ <laughs> นี่ครับเพิ่นถอดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตอนเพิ่นเขย่าเทื่อนึงนะครับ อันนี้ก็ที่เป็นบ้าวน้องบัวนะครับทั้งน้องบัวนะครับนี่ นะครับเพิ่นลงมาโยนนะครับนี่ เดี๋ยวผมลองจับเบิ่งกันนะมันหนักมันนอซอยเพิ่นจักบาทนึงครับนี่ โอ้หนักครับหนักพี่น้องครับเบิ่ง โอ้เกือบ10 โลได้อยู่ที่ผมว่านี่คือว่า10 กว่าผมว่าครับนี่
น้ำเฮาละถังน้ำเฮา
นี่ครับโอ้หนักหนักหนักแข็ง
เบิดมือ หนักก็ต้องทน
ครับมีแต่แสงใหญ่ๆนะครับนี่
เพราะว่ามาแล้ว
ใหญ่อีหลีครับแสงใหญ่อีหลีคุณครับก็คือว่าเฮ็ดซอยกันนะครับกับบ่โดนนะครับ กับประมาณเกือบ30แสงเลยโอ้นี่ยกบ่ได้นะครับนี่บ้านน้องบัวซอยนั่นนะครับนี่ แฝดครับรุ่นแฝดครับนี่ โอ้นี่ครับ แฝดครับมันมาติดกันนะครับนี่ โอ้ตายยกบ่ขึ้นเลยครับเกือบ30โล <laughs> โอ้หลายครับหลายหลายหลาย ยังเหลือหลายๆอยู่เนาะเบาแขก ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับที่ว่าเพิ่นเขย่าข้างบนแล้วนะครับนี่ครับ ที่ว่าก็จะเฮ็ดซอยกันทั้งนี้ก็จะเป็นเบ้าแขกนะครับ ครับเร็วครับเร็ว มาเบ้าแขก นะครับ จะย้อนแสงจักหน่อยนะครับจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ นะครับ จากข้างบนมันเขย่าลงมานะครับนี่ครับ บรรยากาศตอนแรงๆนะครับก็จะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ อาจจะเสียงดังจักหน่อยนะครับผมก็ คือว่าเพิ่นสตาร์ทเครื่องรถไถนะครับ คือว่าใส่ไฮดรอลิกจากรถไถนะครับ มาต่อใส่เครื่องนะครับ ทางนี้ก็จะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ นะครับ ก็คือว่าเร็วนะครับแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับผม บ่โดนครับบ่โดน นะครับ การทำงานของเพิ่นนะครับก็จะย้อนแสงจักหน่อยนะครับผม นะครับก็คือว่าผู้หนึ่งเพิ่นก็ คือว่าตัดถุงนะครับผู้หนึ่งตัดถุงนะครับเนี่ยนะครับ ผู้หนึ่งตัดถุงนะครับผู้หนึ่งก็เทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบ้าแขกนะครับ เบ้าแขกมันก็จะเทนะครับเบ้าแขกเทออกนะครับเนี่ยนะครับ คือว่าเทออกแล้วก็เอาถุงขึ้นแยกนะครับ นะครับอันนี้ก็จะสั้นแล้วก็แสงขึ้นนะครับแสงขึ้นรถเลยนะครับ ครับข้างบนก็เขย่าประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับการทำงานของคนไทยในอิสราเอลนะครับ มานี่อาจจะเสียงดังจักหน่อยนะครับนี่ครับ แต่คือว่าเพิ่นก็เขย่ามาจากข้างบนนะครับเนี่ย นะครับ คือว่าข้างบนเขย่านะครับ ครับ เราแล้วก็ปล่อยลงเลยนะครับ ตอนนี้มันก็จะแยกออกนะครับเนี่ยคือว่าถึงรถเลยนะครับเนี่ย ครับใครเนี่ยอยู่บ้านเพิ่นดับเครื่องรถแล้วอาจจะได้ยินเสียงจักหน่อยนะครับนี่เร็วครับเร็วแป๊บเดียวนะครับนี่ ประมาณ30เกือบ40ไป แซงนะครับนี่แป๊บเดียวนะครับ ก็เฮ็ดอยู่5คนนะครับ เม็ดก็สิประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับ พันธุ์ไซดีนะครับหรือว่าบางพื้นที่อาจจะเอิ้นบ่คือกันเนาะ
ไปดิ
ไซดี นะครับ นี่ครับเม็ดก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่าก็แซ่บอยู่นะครับตามที่ผมได้ซิมตามที่คลิปที่แล้วนะครับนี่ครับเพิ่นก็เขย่าคือว่าแยกถุงแยกนี่สุกให้พี่น้องมึงดูเบาแขก
หวานจ่อยแล้วผมกิน ว่าปีนี้กินไม่พอ10 ลูกอยู่
โอ้ซิมมึงดูซิมมึงดูให้พี่น้องสมมึงดูเป็นตาแซ่บบ่ ครับมาซิมน้ำกันครับซิมน้ำเบาแขกด้วยครับนี่
มาเลยออกมาจากกล้องมาชิมน้ำกันนี่
นี่ครับเบาแขกเพิ่นสิซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไซดีครับพันไซดี นี่ครับ ก็คือประมาณนี้นะครับเพิ่นก็เลี้ยวแป๊บเดียวนะครับคือว่าทางนั้นก็แยกขึ้นก็ล่าเอาไปทิ้ง แยกทิ้งนะครับเนื้อมาเบิ่งใกล้ๆดูเดเนื้อใกล้ๆดู เนื้อแต่ว่าก็เม็ดบ่ใหญ่เนาะเบาแขก
แม่นมันยังบ่แห้ง มันเหลือไว้หลาย
เหลือหลายโพดเพิ่นว่านะครับ
ครับเหลือไว้หลาย
อ๋อเป็นจังไดรสชาติ
หวานแล้วครับ
หวานแซ่บเอาจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยหนึงก่อน เอาอีกจักหน่วยหนึงบ่แขก ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่ครับก็ บ่แขกก็เฮ็ดงานอยู่นี่แหละครับสวนอินทผลัมนี่แหละครับ ได้จักบล็อกมื้อนี้บ่แขก
35
โอ้ได้หลายแท้35บล็อก
ครับทุกวัน20
โอ้ซุมื้อ20มื้อนี้ได้35บล็อกกันครับโอ้มื้อนี้เก่งกว่าซุมื้อนะครับ
วันนี้ใส่ไม่เต็มใส่ครึ่งเดียว
อ๋อมื้อนี้ใส่บ่เต็ม
ใส่เพิ่มมาอีก
ครับ
แมนใส่ข้างล่างมันแบนนะ
อ๋อครับก็สิประมาณนี้เลยนะครับนี่ เอาบ่ได้บอกพี่บอกน้องอยู่รสชาติเป็นจังได
หวาน
ครับหวานนั่นบ่แขกว่าผมก็
ของแท้
นี่ครับก็สิประมาณนี้เลยนะครับคือว่ามื้อนี้เพิ่นใส่บ่เต็มปานใดนะครับก็สิเหลืออยู่ประมาณ20เซนนะครับคือบ่เต็มบล็อกนะครับ ที่เพิ่นว่าได้20บล็อกแต่เที่ยวก่อนก็คือว่าใส่เต็มเลยเนาะ
ใส่เต็ม
ครับจะเต็มเลยก็สิเหลืออยู่ประมาณ2เซน3เซนนี่นะครับแค่ว่าเทิร์นกันได้ซื่อนะครับ คือเที่ยวนี้ใส่บ่เต็มนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับการทำงานของคนไทยในอิสราเอลนะครับผม ก็มื้อนี้ก็จะเลิกงานแล้วเนาะบ่าวแขกเนาะ
จะเลิกแล้ว
ก็ค่ำแล้วเพราะว่าผมเลิกงานมาก็ค่ำนะครับ
ตามแล้ว
<laughs> บ่าวแขกก็ได้ซิมให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนะครับก็หวานเพิ่นว่าหวานแซ่บนะครับแต่ผมก็บ่ได้ซิมนะครับ
มันจูมันเก็บไม่หมดแต่มันเหนียงมันไม่สุกมันไม่ยอมสุก
คลิปนี้ผมก็บ่ได้ซิมนะครับผมก็ คลิปนี้น้อยโคกลางก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็มืดแล้วนะครับบ่าวแขกก็จะได้เลิกงานนะครับทางนี้ก็จะเป็นบ่าวแขกนะครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
บ่าวแขกนะครับอยู่จังหวัดใดครับบ่าวแขกครับ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิครับทางนี้บ่าวสิงห์ครับหัวหน้าสิงห์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่าเบาบ่ได้ครับทั้งแม่บ้านทั้งบ้านเพิ่นสิเครียดนะครับ
บ่มีบ่มีบ่มี
เป็นหัวหน้าอ้าวโสดบ่ครับ
โสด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 
โสด
โอ้ยผมบ่เคยถามเพิ่นจักเทื่อนะครับโอ้โสดครับโสด
นี่เด้
หนุ่มหนองคายครับผมบ่าวอันหนุ่มสกลครับผม
อันนี้บ่าวทางใดครับนี่ โอ้บ้านนุ่มสกลนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือว่าแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับก็คือว่าการทำงานก็สิประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาอยู่นี่ได้จักปีแล้วครับบ่าวอัน
เกือบ2 ปีแล้วครับผม
โอ้มาอยู่นี่เกือบ2 ปีแล้วครับก็อยู่ดีมีแฮงสบายดีอยู่เนาะอยู่นี่เนาะ
ครับผม ครับผมครับครับดีครับดีครับครับเรื่อยๆครับ
ก็เรื่อยๆเนาะ ครับก็ ผู้ใดสิมาก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อทางบ้าน
เออครับ
มาเลยแวะมาแวะมามีสิน็อต
เฮาเนาะ
อืม
ผู้ใดคือว่าคนใหม่ที่ว่าคิดสิมาทางบ้านเฮาก็เบิ่งนะครับการทำงานก็คือว่าบางหม่องก็จะลำบากแน่บางหม่องก็จะสบายแน่ก็เลือกบ่ได้นะครับ ก็คือว่าเฮาได้
มันบ่คือคำโฆษณาเขาเว้านี่
ครับ เฮาได้มาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดต้องสู้นะครับก็พอได้อยู่เนาะ
ครับผม
พูดถึงว่าดีกว่าเฮาอยู่บ้านอยู่
แม่นครับ
ครับคลิปนี้ผมก็สิขอจบขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ มันอาจจะบ่เห็นนะครับนี่ครับ ก็คือว่าเพิ่นส่งให้โรงงานเนาะบ่าวแขกเนาะ
แม่นแม่นส่งให้โรงงานคัด
ส่งไปคือว่าเป็นเกรดรวมนะครับบ่ได้คัดนะครับก็คือส่งไปหมดเลยนะครับนี่เป็นเกรดรวมให้โรงงานคือว่าเพิ่นขายเหมาเลยนะครับผม ครับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอลาพี่ลาน้องนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับของพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับมีความสุขความเจริญอยู่ดีมีแฮงนะครับ
ครับ ครับ
ร่างกายแข็งแรงนะครับครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม
สวัสดีครับ สู้ๆ